ไปสำรวจเรื่องราวของศาสนสถานสำคัญแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า วัดพระธาตุจอมสัก
อืม
แต่ว่านะ ชื่อเดิมเนี่ยเขาบอกว่าเก่าแก่กว่านั้นอีก คือ วัดพระธาตุดอยบ้านยางครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาลองแกะรอยกันดูว่าตั้งแต่ยุคโบราณเลยเนี่ย จนถึงปัจจุบันสถานที่แห่งนี้มีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ใช่เลยค่ะ แล้วคือเรื่องราวของวัดนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบอยู่ดีๆ ก็เกิดขึ้นมาโดดๆนะคะ
ครับ
แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ อือหือ ใหญ่กว่านั้นมาก คือมันเชื่อมโยงไปถึงอาณาจักรโยนกชัยบุรีศรีเชียงแสนเลย
อาณาจักรโยนกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นอาณาจักรโบราณในตำนานของภาคเหนือก่อนที่จะมีล้านนาอีกนะคะ
โอ้โห แปลว่ารากของมันลึกกว่าที่เราคิดไว้มากเลยนะครับเนี่ย
ลึกมากค่ะ
<laughs> เรื่องแรกที่ข้อมูลพูดถึงนี่ พาเราย้อนไปไกลมากเลย สมัยพระเจ้าพังคราช กษัตริย์แห่งอาณาจักรโยนก ฟังดูเหมือนในตำนานเลย เรื่องราวมันเป็นมายังไงครับ
ค่ะ เรื่องเล่าก็คือ มีพระเถระรูปหนึ่งท่านชื่อพระพุทธโฆษาจารย์
อือฮึ
ท่านเดินทางไปถึงลังกา แล้วก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกลับมา สิบหก องค์
สิบหกองค์
ใช่ค่ะ พอมาถึงอาณาจักรโยนก พระเจ้าพังคราชก็ทรงเลื่อมใสมาก แล้วก็ได้แบ่งพระธาตุออกเป็นสามส่วน
แบ่งเป็นสามส่วน แล้วส่วนที่มาอยู่ที่นี่คือส่วนไหนครับ
คือส่วนที่สามค่ะ ที่ถูกนำมาบรรจุไว้ที่พระธาตุดอยบ้านยางแห่งนี้ ซึ่งการกระทำแบบนี้มันน่าสนใจมากนะคะ
น่าสนใจยังไงครับ
มันเหมือนการปักหมุดแบบทางความเชื่อเลยนะคะ ลองนึกภาพตามว่าแทนที่จะเก็บสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดไว้ที่เมืองหลวงที่เดียว
ครับครับ
การกระจายพระธาตุออกไปตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ เนี่ย ก็เหมือนการสร้าง network ของความศรัทธาทำให้คนในพื้นที่ห่างไกลรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรไปด้วย
อ๋อ เป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์แบบโบราณเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการสร้างศูนย์กลางทางจิตวิญญาณให้ครอบคลุมไปทั่วอาณาจักร
น่าคิดมากครับ แต่ที่น่าแปลกใจคือเรื่องราวในยุคโบราณก็ดูยิ่งใหญ่มาก แต่หลังจากนั้นเรื่องราวของพระธาตุองค์นี้ก็เหมือนจะเงียบหายไปหลายร้อยปีเลย
อืม
จนกระทั่งกลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้งในยุคของเรานี้เอง คือในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นครับ ที่ทำให้วัดนี้เหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง
เป็นการบูรณะครั้งใหญ่ค่ะ นำโดยพระครูบาคำล่าสังวโร ซึ่งท่านเป็นที่เคารพนับถือมาก แต่สิ่งที่ท่านทำไม่ใช่แค่การซ่อมแซมธรรมดา
ข้อมูลที่น่าสนใจคือ ท่านสร้างพระธาตุองค์ใหม่ ครอบองค์เดิมไว้เลย ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นครับ มันเป็นเทคนิคการบูรณะปกติในสมัยนั้น หรือว่ามีความหมายพิเศษซ่อนอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริง ๆ แล้วมันสะท้อนความเคารพอย่างสูงเลยนะ การสร้างครอบทับคือการปกป้องของเดิมเอาไว้ ไม่ได้ทำลายเพื่อสร้างใหม่
อ๋อ
มันเหมือนเป็นการบอกว่าเราให้เกียรติสิ่งที่บรรพบุรุษสร้าง แต่ก็เพิ่มเติมสิ่งใหม่เพื่อสืบทอดต่อไป และในช่วงเวลานี้เองค่ะ ที่ชื่อของวัดได้เปลี่ยนเป็นวัดพระธาตุจอมสักอย่างเป็นทางการด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้ทุบทิ้งสร้างใหม่ แต่เป็นการโอบมุ่งของเดิมเอาไว้ เหมือนคนรุ่นหลังที่ดูแลคนรุ่นก่อน น่าทึ่งมากครับ
ใช่ค่ะ
แล้วสิ่งก่อสร้างอีกอย่างที่โดดเด่นมากคือ วิหารเรือที่ยกใต้ถุนสูง ดูแปลกตามากเลยครับ อันนี้มีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ตัววิหารเรือก็มีการตีความในเชิงสัญลักษณ์กันนะคะว่า อาจจะหมายถึงนาวาธรรม
นาวาธรรม
ที่จะพาผู้คนข้ามพ้นวัฏสงสาร หรือการเดินทางในสังสารวัฏซึ่งก็สอดคล้องกับหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ
จากประวัติศาสตร์ที่ยาวนานขนาดนี้ พอมาถึงปัจจุบันเรื่องราวเหล่านี้ยังคงมีความหมายกับผู้คนอยู่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ทุกวันนี้วัดพระธาตุจอมสักยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจเลย มีความเชื่อกันว่าใครที่ได้มากราบไหว้จะเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่ชีวิต
ครับ
เรื่องเล่าในอดีตไม่ได้หายไปไหน แต่แปรเปลี่ยนมาเป็นพลังแห่งศรัทธาที่จับต้องได้ค่ะ
เหมือนกับธรรมบูชาที่ว่าอรหังวันทามิธาตโย ที่ยังคงถูกสวดอยู่จนถึงทุกวันนี้
ใช่เลยค่ะ
แสดงว่าเรื่องราวจากยุคโยนกยังคงเชื่อมโยงกับผู้คนในปัจจุบันได้อย่างไม่ขาดสายเลย
ถูกต้องค่ะ นี่คือประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต ไม่ได้อยู่แค่ในตำรา
สรุปแล้วการเจาะลึกของเราในวันนี้ ได้เห็นการเดินทางอันยาวนานของพระธาตุองค์หนึ่งเลยนะครับ จากการเป็นศูนย์กลางความเชื่อในอาณาจักรโบราณ สู่การเป็นวัดพระธาตุจอมสักที่ผู้คนศรัทธาในยุคปัจจุบัน
และเมื่อข้อมูลระบุว่านี่เป็นเพียงหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมของเชียงราย มันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจนะคะว่า
ครับ
แล้วพระธาตุอีก แปด จอมที่เหลือล่ะคะ มีเรื่องราวเป็นอย่างไร แล้วถ้าเรานำเรื่องราวของทั้ง เก้า จอมมาต่อกันเป็นภาพใหญ่ จะทำให้เราเห็นประวัติศาสตร์และความเชื่อของภูมิภาคนี้ได้ชัดเจนและกว้างขึ้นขนาดไหน